หลังจากที่เวตาลได้หลุดลอยไป พระวิกรมาทิตย์ก็ได้ยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง และได้หันกลับไปดึงเวตาลลงมา พอเวตาลโดนดึงลงมา เวตาลก็ได้เล่าเรื่องที่สองต่อ เวตาลก็เล่าว่า ณ เมืองหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งมีนามว่านางจันทราวดี มีรูปลักษณะที่สวยงามเหมือนนางฟ้า เมื่อพระรามเสนเห็นนางก็ตกหลุมรักในนาง จึงขอแต่งงาน พระรามเสนเลี้ยงนกแก้วที่แสนฉลาดมากอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวผู้ ส่วนนางจันทราวดีก็เลี้ยงนกขุนทองซึ่งเป็นตัวเมียที่มีความฉลาดเทียบเท่ากับเทวดาอยู่เช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสองมาแต่งงานกัน นกทั้งสองตัวก็เลยต้องมาอยู่ในกรงเดียวกัน วันหนึ่งนกแก้วถามด้วยความสงสัยว่า
ทำไมเจ้าจึงไม่อยากมีคู่
พวกเจ้าซึ่งเป็นเพศชายย่อมประกอบขึ้นด้วยความบาป ความโกง ความล่อหลอก ความเห็นแก่ตัว ความปราศจากธรรมในใจ คล่องในการทำลายพวกเราซึ่งมีเพศเป็นหญิง เพื่อความสำราญของพวกเจ้า
นกแก้วตกใจกับคำพูดของนกขุนทองเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยเห็นเพศหญิงพูดจาหาญกล้าเช่นนี้มาก่อน
เหตุใดเจ้าจึงพูดจาเช่นนี้ เพศหญิงต่างหากที่ไม่ดี ผู้หญิงนั่นแหละที่ไม่มีปัญญา สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาเพศชายอย่างพวกข้า
พอนกสองตัวเถียงกันไปเถียงกันมาด้วยความเสียงดัง พระรามเสนและนางจันทราวดีก็ได้ยินเสียงที่ทะเลาะกัน จนทั้งสองต้องเดินมาหานกสองตัวนี้และถามว่าสาเหตุใดที่ทำให้นกสองตัวนี้ทะเลาะกัน นกแก้วก็เลยอธิบายด้วยเสียงที่โกรธว่า
นกขุนทองตัวนี้พูดจาดูถูกเพศชายอย่างเรา
พระรามเสนและนางจันทราวดีเมื่อได้ยินเหตุที่ทำให้นกสองตัวนี้ทะเลาะกันเลยบอกให้ใจเย็นไว้ก่อน แล้วค่อยค่อยนำหลักฐานมาสำแดงให้เข้าใจสรุปว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใครดีกว่ากัน นกขุนทองจึงเริ่มเล่าเรื่องของตนเอง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าคนหนึ่ง เขาเป็นผู้ที่รวยและมีทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมาก แต่เดือดร้อนเพราะไม่มีบุตร จึงทำโยคะ อย่างเช่นอดข้าวเป็นต้น ทั้งเที่ยวในบุญยสถานต่างๆ เพื่อจะขอลูก พระเจ้าเมื่อเห็นประสงค์ของพ่อค้าคนนี้ รู้สึกสงสารจึงมอบบุตรให้แก่พ่อค้า แต่บุตรคนนี้มีรูปลักษณ์ที่ไม่น่าดู คือหน้าตาเหมือนลิง และหลังโก่งเหมือนอูฐ แม้ความน่าเกลียดของบุตร พ่อค้าก็ยังดีใจและเลี้ยงดูลูกด้วยความรักจนเติบโตเป็นใหญ่ แต่ต่างจากประสงค์ของพ่อค้า ลูกก็โตเป็นนักเลง เกเร คบเพื่อนพาล วันๆก็เมาเสพยา และชอบล่อผู้หญิงไปฟัน จนพ่อค้าเครียดเรื่องลูกคนนี้ป่วยเป็นโรคสักพักก็ถึงแก่ความตาย ชายหนุ่มที่หลังโก่งเหมือนอูฐ ถึงพ่อตัวเองจะตายแล้ว แทนที่จะเศร้า เขาก็ดีใจเพราะได้มรดกของพ่อค้าทั้งหมด หลังจากได้มรดกแล้ว ชายหนุ่มคนนี้ก็ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย เล่นการพนันเมาแบบเดิมๆ จนใช้เงินหมด ก็เป็นขโมยไปลักทรัพย์คนอื่น สุดท้ายก็ถูกจับนำไปประหารชีวิต แต่ก็รอดออกมาได้ ในขณะที่กำลังหนี ชายหนุ่มถึงเมืองแห่งหนึ่ง ก็เจอพ่อค้ารวย มีนามว่าเหมคุป เมื่อชายเห็นเหมคุปก็รู้สึกคุ้นเคยกับหน้าตา พอคิดสักพักก็นึกได้ว่าพ่อค้าคนนี้เป็นผู้ที่พ่อของตัวเองเคยค้าขายด้วยกัน จึงคิดจะโกหกและเดินไปคุยกับเหมคุปว่า
โอ้ จำข้าได้หรือเปล่า ข้าคือบุตรของพ่อค้าที่เคยค้าขายกับท่าน
เหมคุปสะดุ้งตกใจอย่างหนัก เพราะจำได้ว่าชายหนุ่มเป็นบุตรของพ่อค้าคนนั้นจริงๆ แต่ดูจากท่าทีของชายหนุ่มแล้ว มันโทรมมาก ทำให้เหมคุปเกือบจะดูไม่ออกว่าเป็นบุตรของพ่อค้าคนนั้น เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มเห็นว่าเหมคุปมีแนวที่จะเชื่อตัวเอง จึงร้องไห้ออกมาแล้วโกหกไปอีกว่า
เมื่อไม่กี่วันมาก่อน ข้าได้ค้าขายกับเมืองอื่นๆ อย่างเช่นเคย หลังขายของเสร็จข้าก็ขับเรือกลับมาเมืองของข้า แต่จู่ๆ ในระหว่างเดินทางกลับ ข้าก็พบกับพายุ มันพัดเรือและทรัพย์สินของข้าไปหมด ข้าก็เกือบตาย แต่ข้ารอดมาได้ ตอนนี้ข้าไม่มีที่ไปแล้ว
เหมคุปเมื่อฟังถึงเรื่องของชายหนุ่มเสร็จก็รู้สึกสงสารขึ้นมา จึงตัดสินใจจะรับชายหนุ่มมาอาศัยอยู่กับตนเองด้วย แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่เหมคุปรับชายหนุ่มมาก็เพราะว่าเหมคุปนั้นมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง แต่ตั้งแต่ลูกสาวของเขาถึงอายุที่ควรแต่งงานมีสามีแล้ว ก็ยังหาสามีไม่ได้ เหมคุปจึงจะให้ชายมาเป็นสามีของลูกสาวตัวเองแทน ชายหนุ่มอยู่อาศัยในบ้านไปได้ไม่นาน ก็แต่งงานกับลูกสาวของเหมคุป หลังจากนั้นไม่นาน ชายหนุ่มคนนี้ด้วยความที่เป็นนิสัยของตัวเองอยู่แล้ว ก็นึกคิดอยากเล่นการพนันและมึนเมาเหมือนที่ตัวเองเคยทำมาในอดีต จึงโกหกไปกับภรรยาและเหมคุปไปว่า
ข้าไม่ได้กลับไปเมืองของข้ามาหลายปีแล้ว ไม่ได้ติดต่อกับญาติพี่น้องของข้าเลย จึงมาขออนุญาตให้กลับไปหาเมืองของข้าซักพักได้หรือไม่
หลังจากที่ชายหนุ่มขอเหมคุป เหมคุปก็รู้สึกไม่พอใจที่จะให้ชายหนุ่มปล่อยลูกสาวตัวเองไว้อยู่คนเดียว จึงอนุญาตให้ไปได้ แต่มีข้อแม้ก็คือให้พาลูกสาวของตัวเองไปเดินทางด้วย ชายหนุ่มก็ยอมรับ แล้วเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปที่เมืองของตัวเอง ก่อนที่ชายหนุ่มและภรรยาของเขาจะเริ่มเดินทาง เหมคุปก็ได้ประทานทรัพย์สินให้กับชายหนุ่มเพื่อสะดวกในการเดินทาง โดยที่ไม่รู้ว่าชายหนุ่มกำลังคิดจะทิ้งภรรยาตัวเองและหนีไปคนเดียว พอสองคนเริ่มเดินทางก็ถึงป่าเปลี่ยวแห่งหนึ่ง เดินไปสักพักชายหนุ่มโกหกหลอกภรรยาตัวเองว่า
ท่านรู้ไหมว่าในป่านี้มีโจรมาก ท่านควรจะถอดเครื่องประดับทั้งหมดมาให้กับข้า จะได้ไม่มีโจรที่ไหนมาทำร้ายพวกเรา
อ๋อ ได้สิคะ
ภรรยาของชายหนุ่มก็ถอดเครื่องประดับทั้งหมด ฝากไว้กับชายโดยที่ไม่ระแวง เพราะมีความเชื่อใจเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มได้เชิญชวนภรรยามาดูทิวทัศน์ใกล้ๆเหว
ทิวทัศน์สวยงามจริงจริงเลย
ซึ่งชายหนุ่มมีความคิดมาตั้งนานแล้วว่าจะผลักภรรยาตัวเองตกลงเหว เพราะจะชิงทรัพย์ จึงผลักภรรยาของตนลงเหว โดยหน้าตาที่เย็นชา แต่เหวที่ภรรยาตกลงไปก็มีกิ่งไม้ที่รองรับอยู่ จึงทำให้ภรรยานั้นไม่เสียชีวิตดังชายหนุ่มต้องการ แต่ชายหนุ่มก็ไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เลยกลับไปที่เมืองของตัวเองอย่างไม่รู้สึกผิดอะไรกับสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป หลังจากนั้นไม่นานก็มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ที่กำลังเดินทางอยู่แถวนั้น ได้ยินเสียงร้องไห้ดังลั่นป่า จึงหาที่มาของเสียงและเดินไปตามเสียง จนพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้อย่างหนัก ชายเกิดความสงสารจึงประสงค์ที่จะช่วยผู้หญิงคนนี้ พอช่วยนางออกมาจากเหวได้ก็ถามว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้
ฉันโดนโจรปล้นเครื่องประดับของฉันจนหมด และโจรก็ผลักฉันลงเหว ส่วนสามีของฉัน ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรกับเขา ตอนนี้ฉันรู้สึกอยากกลับบ้าน
ชายหนุ่มคนนี้เมื่อได้ยินเรื่องราวของนางก็เกิดความสงสาร จึงพานางกลับบ้าน อย่างปลอดภัย พอนางถึงบ้านก็เล่าเรื่องให้พ่อของตัวเองฟัง แต่ก็โกหกดังที่พูดไปกับชายหนุ่ม พ่อของนางพยายามปลอบนางอย่างไร นางก็ยังไม่หายเศร้า เพราะรู้ตัวว่าสิ่งที่บอกไปไม่ใช่ความจริง และเสียใจที่ถูกสามีตัวเองทิ้ง ในขณะเดียวกัน ชายหนุ่มซึ่งเป็นสามีของนาง ก็ถึงเมืองของตัวเอง พร้อมกับทรัพย์สินจำนวนมาก เพื่อนพาลทั้งหลายที่เคยคบกันมา เห็นว่าชายหนุ่มมีเงิน จึงชักชวนให้เขามาเล่นพนันด้วยกันเหมือนเดิม ชายหนุ่มเล่นพนันไปเรื่อยๆ จนใช้เงินหมด ไม่เหลืออะไรเลย จากนั้นก็ขโมยทรัพย์สินของคนอื่นเหมือนเดิม แล้วโดนจับ แต่สุดท้ายก็หนีออกมาได้ เขาจึงคิดจะกลับไปยังเมืองของฝ่ายหญิง โดยวางแผนไว้ว่าจะโกหกกับพ่อตา ว่านางคลอดบุตรชายแล้วคนหนึ่ง แล้วคิดว่าถ้าอย่างนั้นพ่อตาจะให้เงินมากับตัวเอง เมื่อถึงบ้านของพ่อตา สิ่งที่น่าตกใจสำหรับชายหนุ่มก็คือ ภรรยาของตัวเองที่คิดว่าตายไปแล้ว วิ่งออกมาต้อนรับตัวเอง ตอนแรกคิดว่านางเป็นผีจึงจะหนี แต่นางจับสามีตัวเองไว้ แล้วเล่าถึงเรื่องทั้งหมดว่าตัวเองได้โกหกไปกับพ่อแม่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกว่า ชายหนุ่มรู้สึกสบายใจขึ้น ก็ตัดสินใจที่จะอยู่อาศัยต่อ แต่เวลาผ่านไปไม่นาน ด้วยความที่นิสัยชายหนุ่มเป็นคนชอบกระทำพาลชอบเล่นการพนัน เขาคิดอยากกลับไปเล่นพนันเหมือนเดิม จึงคิดแผนที่จะฆ่าภรรยาตัวเอง และขโมยทรัพย์สินไปกับตัว แล้วเขาก็ทำแบบนั้นไปจริงๆ เจ้าเข้าใจหรือยังว่าพวกผู้ชายมันเลวร้ายขนาดไหน
พอนกขุนทองเล่าเรื่องของตนจบ ก็บ่นออกมาด้วยความไม่พึงพอใจ ส่วนพระรามเสนและนางธารวดีก็ได้มุมมองใหม่ๆ ไปจากเรื่องเล่าของนกขุนทอง แต่พอนกขุนทองเล่าจบนกแก้วก็เริ่มเล่าต่อในเรื่องของตน
กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวพ่อค้ามีลูกสาวนามว่านางชัยสิริ อยากให้ลูกสาวของตนแต่งงานสักที เลยไปพบเข้ากับพราหมณ์ที่มีนามว่าสีทัต สีทัตเป็นผู้ชายรูปหล่อดูดีมากๆ ตอนแรกนางก็ไม่คิดจะแต่งงานด้วย แต่สุดท้ายนางก็ยอมแต่งในที่สุด สีทัตดีใจจนแทบบ้า เลยจัดฉลองอย่างใหญ่โต แต่ด้วยนิสัยเดิมของผู้หญิงที่เป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือนางจะไปมีใจให้ผู้ชายคนอื่น ถึงตอนนั้นนางจะมีผัวอยู่แล้วก็เหอะ จนมีอยู่คืนหนึ่ง นางได้เดินออกมาอย่างเงียบๆคนเดียว ในขณะที่เดินออกมาในตอนกลางคืนดึกนั้น ก็ได้มีโจรคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี และได้พบกับพวกเครื่องประดับที่ถูกใส่อยู่ตามตัวเธอ เลยจึงคิดที่จะขโมยของพวกนั้น
แม่หญิงคนนี้ไม่เกรงกลัวเอาซะเลย ออกมาเดินคนเดียวในตอนกลางคืนพร้อมกับใส่เครื่องประดับตั้งมากมาย อย่างนี้ต้องไม่รอดพ้นเงื้อมือของไอ้โจรคนนี้แน่นอน
โจรตัดสินใจที่จะยังไม่ขโมยของพวกนั้น แต่กลับเดินตามต่อไป ผู้หญิงเดินไปถึงบ้านของผู้ชายหนุ่มที่เป็นชู้ของตัวเอง และได้เดินเข้าไปในบ้าน เธอได้พบกับร่างผู้ชายที่นอนนิ่งอยู่ เธอคิดว่าเขาเมาจนเผลอหลับไป จึงเดินเข้ากอดและนัวเนียกับชายคนนั้นบนพื้น แต่ที่ไหนได้ ชายคนนั้นกลายเป็นศพไปเสียแล้ว เหตุเพราะโจรคนก่อนหน้าได้เข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินของบ้านนี้ไปหมดแล้ว ด้วยความที่เธอไม่รู้ เธอก็ยังกอดกับเขาบนพื้นอยู่ดี มีปีศาจตนหนึ่งที่กำลังเกาะต้นไม้อยู่ เห็นอย่างนั้นแล้วก็อดขำไม่ได้ เลยตัดสินใจเข้าไปสิงร่างศพของชายคนนั้น ปีศาจนอนกอดกับผู้หญิงสักพักหนึ่ง หันหน้าเข้าไปกัดจมูกของผู้หญิงคนนั้นจนขาดออกมา จากนั้นปีศาจก็บินหนีไป ผู้หญิงได้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับวิ่งกลับบ้านไป
<laughs> ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
พอถึงบ้านด้วยความที่ผู้หญิงส่งเสียงดังมาก ดังจนเพื่อนบ้านข้างๆต้องตื่นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง พอทุกคนเดินเข้ามาก็คิดสงสัยว่าสามีนางเป็นคนทำ สามีผู้ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยพยายามที่จะปฏิเสธแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขา
ข้าพูดจริง ๆ นะว่าข้าไม่ได้ทำ พอข้าตื่น สภาพนางก็เป็นเช่นนี้เสียแล้ว ถ้าข้าโกหก ขอให้ข้าเสียโค เสียข้าว และเสียเงินไปเลย
แต่ทุกคนก็ยังไม่เชื่อคำพูดของผู้ที่เป็นสามีอยู่ดี ผ่านไปสักพักพ่อของผู้หญิงก็ได้รู้เรื่องนี้จึงโกรธผู้ที่เป็นสามีมาก เลยเรียกให้ตำรวจมาจับผู้ที่เป็นสามีไป ตอนที่กำลังสอบสวนหาความจริงกันอยู่ สามีก็ปฏิเสธทุกอย่างอยู่ดี
ข้าพเจ้าไม่ได้ทำจริง ๆ นะ ข้าพเจ้านอนอยู่ พอตื่นขึ้นมาก็พบว่านางเป็นเช่นนั้นแล้ว ถ้าเจ้ายังไม่พูดความจริง ข้าจะตัดแขนขวาเจ้า และถ้าหากยังโกหกอีก ข้าก็จะตัดแขนซ้าย
พอเป็นเช่นนั้นแล้ว โจรคนนั้นก็ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ได้ตัดสินใจเล่าทุกอย่างในเหตุการณ์คืนนั้นมาให้พระราชาฟัง พอพระราชาได้ฟังเรื่องเล่าจากโจรคนนั้น ก็ได้เข้าใจผู้ที่เป็นสามีขึ้นมาทันที และได้ตัดสินให้นำตัวภรรยาไปประจานรอบเมือง และได้มอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นค่าตอบแทนที่พูดความจริงและไม่โกหกกับพระราชา
อันนี้เป็นของตอบแทนให้พวกเจ้านะ ขอบคุณนะครับ
หลังจากที่นกแก้วเล่าเรื่องของตนจบ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน เพราะฝั่งนกขุนทองก็อวยทางผู้หญิง ฝ่ายนกแก้วก็อวยทางผู้ชาย
ผู้หญิงทุกคนเกิดมาเพื่อทำลายความสุขของเราทั้งนั้น
พอนางจันทารวดีได้ยินเช่นนี้ จึงโกรธนกแก้วมากเลยพูดออกไปว่า
พวกที่ดูผู้หญิงมีแต่พวกต่ำช้า ควรจะละอายปากตนเองเสียบ้าง เพราะแม่พวกเจ้าก็เป็นผู้หญิง
พอพระราชาได้ยินเช่นนั้น ก็ได้เกิดการถกเถียงระหว่างคนสองคนและนกสองตัว เวตาลจึงถามพระวิกรมาทิตย์ว่าท่านทรงคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ พระวิกรมาทิตย์ได้ตอบไปว่า ผู้ชายย่อมดีกว่าผู้หญิงสิ ถึงจะชั่วไปบางที แต่ก็ยังรู้สึกผิดแต่ผู้หญิงนี่ไม่รู้อะไรเลย พอเวตาลได้ยินคำตอบ เวตาลก็หัวเราะ และได้บินกลับไปที่ต้นอโศกอีกครั้ง